รถสวยรถเด็ด4ประตูออโต้นะครับนาวาร่ารถหน่วยงานปะวัสุแท้คันนี้ผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มครับปีใหม่ดอกเบี้ยถูกและผมบอกเลยนะว่าคันนี้นะครับถูกรถดอกเบี้ยถูกกว่ารถปี18นะครับใครหาอยู่นะนาวาร่าที่สวยเป็นตัว EL ด้วยนะครับย้ำว่าได้ตัว EL นะครับเกียร์ออโต้ปี19นะออปชั่นครบกล้องรอบคันฟังก์ชันพร้อมๆนะครับสวยจริงน่าใช้นะครับก็บอกเลยว่าสายเดียวกันกับเป้นะครับเป้ก็ใช้อยู่นาวาร่านะก็เรียกว่าใครนะครับสายนาวาร่าไม่ควรพลาดเลยนะครับลองเปิดใจมาใช้ดูนะครับออปชั่นครบจริงนะครับฟังก์ชันที่มาเนี่ยครบเครื่องนะครับสมรรถนะดีช่วงล่างดีและก็ผมบอกนะว่าราคาถูกครับ ได้ไมล์น้อยปีใหม่นะครับสภาพที่สวย บอกเลยว่า และดูครับสภาพสีนะครับสีรถเนี่ยผมให้ประมาณ 95% นะครับใหม่เดิมนะครับรถสวยและออปชั่นครบเลยคือคันนี้เอาไป test drive มานะครับเมื่อกี้ก็สักพักหนึ่งไปซัดบนทางด่วนมานะวิ่ง188นะไม่ถึง190นะครับก็กล่องตัดรอบนี้เท่านี้นะครับกล่องตัดที่188นะเดิมๆนะครับ เพราะว่าเปลี่ยนยางใหม่ด้วยเปลี่ยนยางก็เลยเอาไปลองเลยนะครับนี่เปลี่ยนยางเรียบร้อยแม็กขอบ18เดิมยางเนี่ย ตัวนี้ใหม่เลยนะครับเป็นของ BF Goodrich นะครับสภาพใหม่ๆเลยนะ ล้อหน้านะครับตัวนี้ก็เป็นดิสเบรกระบบเบรก ABS นะครับแม็กสวยยางใหม่ เดิมนะชงโชคเดิมหมดเลยนะครับดอกยางคมๆแบบนี้ส่วนตัวสีสันผิวพรรณนะครับฝากระโปรงเดิมๆบางๆเดิมๆบางๆนะครับแล้วก็ตัวกระจกมองข้างก็เป็นปรับพับไฟฟ้าไฟเลี้ยวตัวและยังมีนะครับในเรื่องของออปชันนะกล้องครับนี่ กล้องนี้ ปกติต้องอยู่ในสเปครถประมาณ 1.5 ล้าน 1.6 ล้านนะครับแต่นี่คุณเห็นได้ในรถราคาแค่ 449,000 นะครับ ได้สเปคนี้บอกเลยคุ้มจริงนะครับอันนี้คือเหตุผลที่เป้เลือกใช้เนาะออปชั่นครบไม่กักนะครับ สภาพสวยและมันเป็นมือสองที่สภาพได้เนี่ยคุ้มกว่านะครับคุ้มเกินราคาเรียกว่าคุ้มแล้วกันนะครับ กระจกหน้าครับของเดิมเช่นกันนะกระจกหน้าเดิมแท้ นิสสันนะครับนี่เห็นไหมครับ AGT Auto Move โลโก้นิสสันนะครับนี่เดิมแท้นะครับ สภาพเดิมๆนะครับ แผงจิ้งหรีดนะนี่ยังคลิปยังใหม่นะครับสวยๆแบบนี้ไม่แตกไม่อ้าไม่ร้าว ภาษีพรบต่อให้ครบครับ1ปีฟรีเลยนะก็วันนี้โปรนะครับน้ำมันเต็มถังประกันเครื่องยนต์ซ่อมศูนย์ให้ฟรี1ปีนะครับสนใจออกรถนะติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับเป้เพชรยนต์เนาะก็ขายมาหลายปีแล้วนะครับเป็นทั้งช่างนะครับแล้วก็รับซื้อรถด้วย ส่วนด้านในนะครับเปิดดูนะเบาะคอนโซลต่างๆสีดำครับตัดด้วยสีบรอนซ์แบบนี้จอครบกล้องครบนะสภาพสวยสภาพเดิมนะครับเบาะผ้า เดิมๆแบบนี้นะครับเกียร์ออโต้นะครับซ้ายขวาแอร์แบ็กครบนะเดิมครับหัวนงหัวน็อตไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับนี่สภาพเดิมสวยเสาบงเสาบีเดิมแล้วนะครับเดิมๆนะ อ่ะเดิมๆนะครับสปอตเป็นอาร์คโครงสร้างเดิมหัวน็อตไม่ขยับแบบนี้ ดูเลยครับเดิมเห็นไหมหัวน็อตยังเดิมนะครับพื้นพรมใหม่ๆไม่มีสนิมขึ้นไม่มีน้ำท่วมนะ น้ำท่วมนะครับไม่ใช่เราเราไม่มีอยู่แล้วนะครับ คุณเป้มีน้ำท่วมรถน้ำท่วมไหมไม่มีครับพี่ผมไม่รับซื้อนะมีมาขายด้วยผมก็ไม่ซื้อเหมือนกันนะครับพี่ไปขายตามสภาพของพี่เลยนะแต่ถ้าคุณจะมาซื้อรถกับผมได้ครับ ผมก็ช่วยเต็มที่นะ อะไรช่วยได้ผมช่วยนะครับลดราคาได้ก็ลดอะไรที่ เรียกว่าเข้าโอนเงี้ยผมก็แถมให้ผมก็ไม่คิดก็ได้นะครับ ก็ถ้าลูกค้าพี่น้องชาวใต้เนาะก็มาได้เลยนะครับ ผมช่วยได้หมดนะ เท่าที่ไหวแอร์หลังมีให้ครบนะเบาะผ้าเดิมนะครับ ตัวถังทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับ นะครับนี่เดิมนะเห็นไหมตัวถังบอดี้ทุกอย่างเดิมครับ เสา B เสา C เดิมหมดนะนี่ตะเข็บเป็นอาร์คสปอตเดิมๆนะเห็นไหมครับเดิมแท้ครับ งบประมาณ 449,000 ซื้อได้ผ่อนแค่ 7,500 ถึง 8,000 นะครับผ่อน 7,500 ถึง 8,000 ไฟทงไฟท้ายของเดิมสวยๆนะครับตัว EL นะสภาพเดิมกันชนท้ายครบนะครับกล้องหลังครบนี่แล้วดูแม็กไลเนอร์นะเปิดมาดูครับไมกริป4ประตูไม่ค่อยได้บรรทุกนะครับใครหาอยู่นะสภาพแบบนี้หาไม่ได้แล้วนะครับ หาไม่ได้แล้วนะรีบมาเลยนะครับ ตะเข็บต่อครับรอยพับเดิมๆไม่มีชนท้ายเนี่ยดูเลยครับ สีสันผิวพรรณสวย <coughs> สภาพสวยนะ แล้วดูนะครับกันชนท้ายนะครับของแท้เดิมนะครับยิ่งเป็นตัว EL อ่ะได้กล้องแท้จอแท้นะครับช่วงล่างลูกหมากก็เดิมนะครับนี่เดิมๆเห็นไหมยางอะไหล่ลูกหมากแหนบทุกอย่างเดิมครบนะครับ ขับดีสมรรถนะดีนะครับคันนี้ยางใหม่สภาพสวยๆ ไฟเบรกด้วยสารอยู่ตรงกลางครับพร้อมกับเสาวิทยุเดิมๆก็ คุณซื้อกับเป้วันนี้ไม่ต้องลุ้นนะครับเรื่องคุณภาพรถคัดมาให้แล้วนะคุยง่ายจบง่ายเป็นกันเองนะครับกระจกหลังติดฟิล์มมาครบ 60% นะครับมีระบบไฟฟ้าและหมอกครบเหมือนกันนะและก็ตัวหูจับนะครับขอบกระจกเน้นใส่เป็นโครเมียมนะครับเน้นเป็นโครเมียมหมดเลยนะ แล้วก็ บันไดข้างก็เป็นสีดำด้านนะครับตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาวนะครับฟิล์มสีดำรถสีขาวยังไงก็ match นะครับขาวดำ match อยู่แล้วนะครับ match การลงตัวสวยจริงนะครับ และยิ่งขับบนถนนนะบอกเลยว่าสวยออร่ามากกว่ารุ่นอื่นๆอีกนะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังยังดีมีฟังก์ชันครบๆนะครับ จอสวยๆแบบนี้นะครับเกียร์ออโต้แบบนี้ มีโหมดเกียร์ manual ให้ด้วยนะครับเลือกได้จะเอาแบบไหนและเลขไมล์โคตรน้อยนะใช้คำนี้เลยไมล์โคตรน้อยนะครับ 98,000 โลนะครับ ไมล์ 98,000 นะครับ กดสตาร์ทดูนะ เนี่ยครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับของเหลวเดี๋ยวเป้เปลี่ยนให้อีกรอบหนึ่งเช็คให้อีกรอบตั้งศูนย์ถ่วงล้ออีกรอบหนึ่งให้หมดเลยนะครับ กระจก นะครับตัวนี้เป็นแบบปรับแสงออโต้บอกทิศทางเข็มทิศให้ด้วยนะ ครบๆเลยนะครับ กล้องหน้าจะแถมให้นะครับกล้องหน้าแถมให้ แล้วก็จะมีพวก ประกันเครื่องเกียร์ซ่อมศูนย์นะฟรี1 ปีก็แถมให้นะครับ ดูนะนี่จอทัชสกรีนนะครับกล้องเลือกดูดิครับนี่360ดีไหมครับแบบนี้อ่ะ บอกองศาการเลี้ยวให้เห็นไหมหมุนตามพวงมาลัยนะครับมีที่ไหนครับถ้ารถราคาเท่านี้ไม่มีนะครับนี่มันรถแค่ 449,000 โคตรคุ้มนะนี่กล้องมุมอับปกติตาเราไม่เห็นหรอกแต่ว่ากล้องเห็นดีไหม คุ้มมากนะครับอ่ะเข้าเกียร์ถอย ปึ๊บ ปึ๊บเป็นไงออโต้เลยนะบอกพวงมาลัยแบบหมุนออโต้ให้นะครับนี่ตามองศาเลยโคตรดีนะครับรู้เลยว่าถอยพ้นไม่พ้นนะไม่หลอกตาด้วย คุ้มจริงนะครับนี่แหละที่เป้เลือกใช้นาวาร่านะครับสะดวกสบายครับขับมาแบบนี้นะครับออปชั่นเยอะแบบนี้ยังไงก็คุ้มนะครับเครื่องเสียงแอร์เย็นเพลงเพราะครับปรับความร้อนความเย็นได้แบบฮีเตอร์นี่เลยเห็นไหม เหมือนรถยุโรปเลยอะ เอาไปใช้ทางออสเตรเลียเยอะมากนะครับผมบอกเลยฝรั่งชอบนะฮีเตอร์ก็ได้ความร้อนได้ความเย็นได้ได้หมดเลยนะครับ ระบบไฟฟ้าและหมอกก็มีให้หน้าและหลังครบนะครับช่องความบุหรี่ก็มีให้ถึง3จุด USB ชาร์จก็มีพร้อม คุ้มขนาดนี้ใครไม่เอาก็ผมบอกเลยว่าพลาดนะครับเนี่ยของเหลวก็เปลี่ยนมาครบตามประวัติศูนย์เลยเห็นไหม 77,000 98,000 เนี่ย เห็นไหมครับ เปลี่ยนมาให้แล้วครบเครื่องแบบนี้ไม่เลือกคือพลาดจริงๆนะครับและดูแผ่นเพจนะนี่อยู่ครบนะแผ่นเพจอยู่ครบเลขเฟรมเลขเครื่องทุกอย่างตรงหมดและไปดูห้องเครื่องกันไป มาเปิดหน้าเครื่องให้ดูเลยนะครับคุ้มจริงนะครับคุ้มจริงๆถ้าเป็นตัวนี้ และมันมีแค่คันเดียวนะครับสุดท้ายแล้วกับราคาแค่ 449,000 ตัวเครื่องสะอาดสะอ้านคานหน้าเดิมๆนะครับนี่คานหน้าเดิมนะครับมาพักแบตเตอรี่ทุกอย่างใหม่กิ๊บนะครับนี่เห็นไหมเดิมนะครับ เดิมๆนะแบตเตอรี่ลูกใหม่นะครับแก้มเดิมซีลทุกอย่างไม่น้าสปอตเดิมหมดเลยฝากระโปรงเดิมนะครับเครื่องเดิมไม่แกะไม่ไขไม่เปลี่ยนเทอร์โบก็เดิมแท้ครับขับโคตรดีนะมีเทอร์โบ boost นะเหยียบปุ๊บติดปั๊บไม่ต้องรอรอบนะอีซูโตโยต้าไม่ได้กินนะครับนาวาร่าเรียกว่าซัดเรียบนะกวาดเรียบ มาดูครับพวกสายไฟนี่ไม่เคยแกะไม่เคยเปลี่ยนไมคลิปกองโซล่าเดิมๆแท้ๆครับเป้ใช้มาหนูของเป้ตัวนู้นสีดำหนูนู่นครับ คันนู้นของเป้นะ ก็ ตัวเก่าก็ด้วยนะครับผ่อนจะหมดแล้วนะเหลือปีกว่าเองนะครับแต่ไม่เคยซ่อมไปเลยใช้ไมล์ไปแสนกว่าแล้วไมล์150,000 160,000แล้วแต่ว่ารถก็ยังเดิมยังดีไม่มีซ่อมอะไรนะครับดูแลง่ายนะครับจ่ายผ่านแอปได้เลยแล้วก็อนุมัติด่วนได้ด้วยนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะคันนี้ถูกกว่าเป้อีกนะ ถือว่าใครซื้อก็จะคุ้มมากนะครับ ดอกเบี้ยก็มีตั้งแต่ 1.99 นะครับ 2 บาท 3 บาท 4 บาท 5 บาท มีหมดเลย ครบๆนะครับ เอาถ้าวันนี้ถ้าซื้อบอกเลยว่าคุ้มจริงนะครับ 4 ประตูออโต้นะปี 19 โทรหาเป้เลยนะ 0947894848 หรือ add ไลน์ดีมาก็ได้ครับ สวยคุ้มครบนะครับ นาวาร่าคุ้มจริงนะ รอน่าใช้ครับ ใครหาอยู่นะ ไม่ควรพลาด ผ่อนเริ่มต้น 7,500 7 ปี 84 งวด หรือจะดาวน์เยอะๆ ผ่อนน้อยๆก็ได้ครับ จะฟรีดาวน์ก็ได้เช่นกันนะครับ สนใจติดต่อมาได้เลยนะ วันนี้ก็ฝากไปด้วยนาวาร่า 4 ประตูเกียร์ออโต้ครับ สวยคุ้มครบ รุ่น EL กล้องรอบคัน โปรน้ำมันคุ้มๆ มีแถมน้ำมันเต็มถังกลับบ้านให้เลย หรือจะให้วิ่งไปเซ็นถึงหน้าบ้านทั่วไทยทุกจังหวัดก็ออกได้นะครับ อยู่ที่ไหนก็ซื้อได้นะครับ มีรถส่งนะ รถสไลด์ก็มีส่งนะครับจะหญิงจะชายซื้อได้หมด สนใจติดต่อมาเลยครับ